รักแลสักฮิตจะติดใจ บ้านบ้านรักใครแล้วรักจริง รักใครแล้วน้องไม่ทอดทิ้ง รักใครรักจริงนะพี่ชาย พี่อายใครน้อยบ้านน้องจน
ตกลงมาดับไฟดารา
แล้วพี่อีสน
ตำแหน่งว่าง
ทำคนอื่นไม่ ถ้าหากว่าพี่รักน้องได้ บอกเลยพี่ชายน้องจะรักแต่พี่คนเดียว เนื้อตัวไม่ค่อยสะอาด ใครเอียวชาดเดินแต่ลัดนัด เดินห้างไม่ค่อยถนัดแล่งแล้วอายเพื่อน แต่เรื่องเครื่องครัวหุงข้าวไม่ต้องกลัวเบาว่าใครอีเหมือน เพราะคำว่าแม่สีเรือนน้องทำได้เพ
ของดีนราธิวาส สำเนาเปลี่ยนชื่อ หนึ่ง
บูชา
สอง
ภาวนา
สาม
ปัญญา
สี่
อารา ในลี่เนี่ย
โฉนดยังไงไหนเลย
นี่จะโนดนี่ชาติ อาทิตย์ตกลงใครอันนี้เป็นเจ้าของบ้าน
แม่
ฮะ
ก็ย้ายเจ้าของบ้าน
แม่
ไม่
ใคร
เอาค่าธรรมเนียมสี่สิบ
ใครจะขายใครจะซื้อต้องผ่านย้ายหมด
ไม่ที่ที่นั่นคือไม่ให้ขายไม่ไม่มีที่อยู่ขายไม่ได้แต่ว่าถ้าว่าเคยเคยไปได้พักผ่อน
ให้ลูกหลานอยู่
อ๋อ
เคยไปเคยมาได้พักผ่อนบ้านหลังนั้น
ไม่เบียร์หายไปไหน
อ๋อ
ไม่ให้ใคร
เป็นที่พักผ่อนไม่มีค่าเช่า
ไปแล้ว ขายไม่ได้ ถึงระดับ เคยเคยไปพี่น้องไล่ไป ไปมากก็ได้พักบ้านนั้น
ไปเที่ยวนราธิวาสนะยินดีรับ
แลสักฮิตจะติดใจ
แต่ว่า อยู่บ้านนั้น
บ้านบ้านรักใครแล้วรัก
ตา ทำ
สะอาดเรียบร้อย
จริง รักใครแล้วน้องไม่ทอดทิ้ง รักใครรักจริงนะพี่ชาย พี่อายใครน้อยบ้านน้องจน แล้วพี่อีสนทำคนอื่นไม่ ถ้าหากว่าพี่รักน้องได้ บอกเลยพี่ชายน้องจะรักแต่พี่คนเดียว